Matichon Podcast.
Matichon Podcast ฟัดกันต่อไป โดย พิชญ์ พงษ์สวัสดิ์ เจอเรื่องการซัดกันนัวของสองพรรคการเมืองหลักร่วมรัฐบาล โดยผู้มีอำนาจจริงนอกรัฐสภาสองคนอยู่เบื้องหลัง ตามที่เราเชื่อกัน ทำให้เราต้องมาพิจารณาพลวัตการเมืองไทยในช่วงนี้อีกมุมหนึ่ง ถ้าไม่ได้สนใจในแบบสภากาแฟ และทฤษฎีสมคบคิด สิ่งที่ต้องถามก็คือเราเรียนรู้เรื่องของการเมือง เรื่องการเลือกตั้งแบบรัฐบาลผสมของไทยในช่วงนี้อย่างไร ความท้าทายของคุณทักษิณเอง ซึ่งอาจจะยังไม่ชินกับการไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะสถานการณ์แบบนี้คุณทักษิณเองก็ไม่เคยเจอมาก่อน แบบมีอำนาจล้นมือ กับแบบไม่มีอำนาจในเกมเลย โดยเฉพาะช่วงอยู่ต่างประเทศ อาจจะเคยเห็นกันมาแล้วแต่ภาวะที่อำนาจทับซ้อนและการใช้อำนาจด้วยการสั่งการไม่ได้ตรงๆ ที่คุณทักษิณกำลังเผชิญอยู่แบบนี้ อาจจะยังไม่เคยเจอมาก่อน ผมไม่ได้สนใจแค่ว่าผลของการเมืองไทยที่มีคุณทักษิณอยู่ และมีบทบาททางการเมืองในวันนี้จะเป็นอย่างไร แต่สนใจด้วยว่าคุณทักษิณจะเรียนรู้และอดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้อย่างไร และคนที่อยู่รอบตัวของคุณทักษิณจะเรียนรู้และพยายามมีอำนาจไปด้วยได้มากน้อยแค่ไหน นับตั้งแต่การผลักคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ออกจากวงอำนาจที่เป็นทางการ การเมืองไทยในแบบรัฐสภาเลือกตั้ง แม้ว่าจะกระท่อนกระแท่น แต่ก็ไม่เคยมีรัฐบาลเสียงข้างมากเด็ดขาดมาอีกเลย ทั้งในแง่คะแนนเสียง และในแง่กลไกที่มีวุฒิสภาที่มาจากระบบอื่น ที่ไม่ใช่การเลือกตั้งที่มีบทบาทในการเลือกนายกรัฐมนตรี ในทางหนึ่ง การเลือกตั้งครั้งหน้านี้ สว แม้ว่าจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง แต่ก็จะไม่มีอำนาจในการเลือกนายกอีกแล้ว ซึ่งก็จะเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้การเลือกตั้ง และการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง มีความท้าทายมากขึ้น แต่ในอีกทางหนึ่ง คำถามก็คือ เราเหลือตัวเลือกของคนที่หลุดลอยจากระบบการกลั่นกรองคุณสมบัติให้มาเล่นการเมืองมากน้อยแค่ไหน เหมือนตอนนี้ที่ผู้นำทางการเมืองทุกพรรคมีทั้งหน้าฉากและหลังฉาก และหลังฉากก็เล่นหน้าฉากทุกวัน แม้จะติดโทษหรือต้องถอยออกไปจากตำแหน่งทางการ ความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ เราจะอยู่กับรัฐบาลผสมไปอีกพักใหญ่ ภายใต้กรอบกติกาแบบที่เป็นอยู่ แต่รัฐบาลผสมแบบไทยๆที่ผ่านมา และรัฐบาลผสมโดยทั่วไปก็คือ การต้องสร้างพันธมิตรผ่านการต่อรองมากกว่าการสั่งการ และเมื่อเกิดการต่อรองแล้ว ความท้าทายก็ไปอยู่ที่ว่า เมื่อต่อรองแล้วจะเกิดเสถียรภาพต่อรัฐบาล และเกิดเสถียรภาพทางการเมืองไหม คำตอบก็คือเป็นได้ทั้งสองแบบ การต่อรองเพื่อเกิดเสถียรภาพมันเป็นความหมายทั้งหลักการและความเป็นจริง โดยในหลักการนั้นเสถียรภาพและการเปิดกว้าง มันหมายถึงว่าถ้าแต่ละพรรคเป็นตัวแทนของอุดมการณ์และนโยบายที่แตกต่างกัน การรวมตัวกันหรือการผสมกันก็มีผลให้ฐานมวลชนมันกว้างขึ้น หรืออย่างน้อยชนชั้นนำก็มีเครือข่ายมากขึ้น ความท้าทายอยู่ที่ถ้าพรรคการเมืองมีแต่ชนชั้นนำและเริ่มเคลื่อนออกจากมวลชนและชนชั้นนำเองก็ผนึกกันไม่ได้ คือมีชนชั้นนำที่ไม่ได้อยู่ในวงอำนาจเครือข่ายนั้น โดยเรื่องของการเคลื่อนออกจากมวลชนอาจไม่ได้มาจากเรื่องอุดมการณ์เท่านั้น แต่อาจเป็นเรื่องของการไม่สามารถทำให้นโยบายของตนออกดอกออกผลอะไรได้เลย หรือทำให้ชนชั้นนำที่เป็นพันธมิตรไม่ได้ส่วนแบ่งอำนาจและผลประโยชน์อะไรได้เลย ดังนั้นรัฐบาลผสมนั้นโดยตัวของมันเองไม่ได้หมายความว่าเป็นรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพเสมอไป เรากำลังพูดถึงเงื่อนไขในการสร้างเสถียรภาพ ทั้งเสถียรภาพของรัฐบาลและเสถียรภาพทางการเมืองเสียมากกว่า ในกรณีของไทยนั้น การเป็นรัฐบาลผสมยังมีความท้าทายอีกหลากหลายประการ เพราะไม่ได้มีแต่เรื่องของมวลชนและชนชั้นนำของพรรคเท่านั้น แต่ยังหมายถึงนายทุนนอกสภา ระบบราชการ ระบบความมั่นคง และระบบองค์กรอิสระเป็นอย่างน้อย การเป็นรัฐบาลผสมนั้นจึงเป็นความท้าทายยิ่ง และเราเองก็พบว่าที่ผ่านมาแม้จะเคยมีความพยายามในการสร้างระบบให้รัฐบาลมีความเป็นเสียงข้างมากเบ็ดเสร็จ แต่นั่นก็เป็นเพียงอำนาจที่เป็นทางการในสภาเท่านั้นเอง รัฐบาลเสียงข้างมากเด็ดขาดก็เจออำนาจและอิทธิพลอื่นในการต่อต้านต่อรองมาโดยตลอด ความท้าทายจึงอยู่ที่ว่าในรัฐบาลผสมนั้นจริงหรือไม่ว่าต้องมีกระทรวงนู้นกระทรวงนี้อยู่ในมือจึงจะทำงานได้ ทั้งที่ส่วนใหญ่แล้วนโยบายที่หาเสียงมาก็ได้อยู่ในกระทรวงดังกล่าว และในตอนตั้งรัฐบาลก็ไม่ได้พบความขัดแย้งว่ามีการแย่งกระทรวงอย่างมหาดไทยอย่างเอาเป็นเอาตาย ถ้าเทียบกับความต้องการอยากได้สาธารณสุขและคมนาคมคืนมาจากพรรคคู่แข่งที่ตัดสินใจจะอยู่ในรัฐบาลเดียวกัน อีกประการหนึ่ง เรามักจะพบว่าในการปรับรัฐบาลผสมที่ผ่านมา มักจะเป็นเรื่องของการที่เกิดการต่อรองอำนาจกัน หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และพรรคขนาดกลางและเล็กเริ่มต่อรองอำนาจมากขึ้น เพื่อแลกกับการอยู่ในพันธมิตรอำนาจต่อ หรือเกิดจากความฉาวโฉ่ของการทำงาน หรือการไร้ผลงานของผู้ดำรงตำแหน่ง ไม่ใช่ยุคที่คนมีอำนาจจะจิ้มใครเข้าออกตามรอบครึ่งปี หรือการตอบแทนทางอำนาจและผลประโยชน์เหมือนในยุคเสียงข้างมากเบ็ดเสร็จ การจุดประเด็นในการขอกระทรวงคืนจากพรรคภูมิใจไทยในช่วงนี้ จึงยิ่งสร้างแรงกดดันต่อความเป็นพันธมิตรทางอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ และกลับสู่คำถามที่ได้กล่าวไปแล้วว่า ถ้าการกระทำทั้งหมดนี้ไม่ได้ผูกโยงกับประชาชนทั้งในแง่อุดมการณ์และนโยบาย บางทีความพยายามในการเรียกอำนาจคืนจะยิ่งเปิดแผลหรือส่งผลกระทบในทางลบได้ด้วยว่า จริงๆแล้วกระทรวงที่มีอยู่นั้นทำไมไม่มีผลงานอย่างเพียงพอ และในช่วงแรกทำไมถึงเลือกเช่นนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือการออกจากวังวนการทะเลาะแบบนี้ ก็คือการไม่ปล่อยให้การรายงานข่าววนเวียนแต่มิติความขัดแย้งของสองพรรค และสนุกกับการเดากันว่าคนนอกวงอำนาจที่เป็นทางการนั้นเขามีความสัมพันธ์อย่างไร ไปสู่การเสริมอำนาจของประชาชนเช่น ใช้โพลในการตรวจสอบผลงานรัฐบาลและพรรคต่างๆที่ร่วมรัฐบาล ใครคือรัฐมนตรีที่ทำงาน ใครคือรัฐมนตรีที่โลกลืม ใครเป็นรัฐมนตรีที่คนอยากลืม ใครคือคนที่ประชาชนอยากให้เข้ามาเป็นรัฐมนตรี อะไรคือข้อเสนอของประชาชนที่ต้องการให้นำมาแก้ปัญหาในแต่ละเรื่อง แปลกประหลาดว่าเรื่องแบบนี้ทำไมไม่มีเลย เหมือนสื่อจะสนุกกับการเล่นข่าวความขัดแย้งของผู้นำนอกรัฐบาล 2-3 คนมาเป็นเวลาหลายเดือน จนงงว่าตกลงจะเล่นไปทำไมทุกวัน เล่นเหมือนรับข่าวจากนักการเมืองมาเป็นข่าวฝาก ฝากมาพูดเพื่อรักษาความสัมพันธ์ หรือยอมเป็นกระบอกเสียงเพื่อให้เกิดการโยนหินถามทางในทางการเมือง เหมือนพร้อมจะเป็นตัวแสดงทางการเมืองไปด้วย เอายอดชมมากกว่ากดดันในนามของประชาชนให้บ้านเมืองอยู่ในร่องในรอย เพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจจริงๆ ประการสุดท้าย ผมคิดว่าในอนาคตอันใกล้การเลือกตั้งครั้งต่อไป แม้ว่าจะมีผลต่อความสนใจของประชาชนมากขึ้น และการแข่งขันจะรุนแรงขึ้น เพราะสวไม่มีส่วนในการตั้งรัฐบาล แต่ในอีกทางหนึ่ง ดูจากที่เห็นเราจะไม่พบว่าคนที่มีอำนาจและความสามารถส่วนมาก ก็ถูกบีบให้อยู่นอกวงอำนาจที่เป็นทางการ และความเป็นไปได้ที่จะเกิดพรรคใหม่ในเชิงปรากฏการณ์ทางการเมืองและสังคมก็อาจจะไม่เกิด เราจะพบว่ามีนักการเมืองเก่าๆหลายคนที่ยังวนเวียนพยายามสร้างพรรคขนาดเล็กและขนาดกลางเพื่อต่อรองอำนาจทางการเมือง โดยเก็บเอาคะแนนเสียงตกหล่นบางส่วนมารวมกัน แต่ละพรรคที่มีอยู่เดิมก็คงพยายามรักษาฐานเสียง และบางกลุ่มก็พยายามจะดึงคะแนนเสียงของอีกฝ่ายให้เข้ามาให้ได้มากที่สุด แต่การเมืองไทยจะยังไม่ได้ไปสู่ยุคของความดุเดือดในการเกิดพรรคใหม่ขนาดใหญ่ และเอาเข้าจริงถ้าเกิดการยุบพรรคอีก หรือผลักบุคลากรทางการเมืองอีกจำนวนหนึ่งออกไปก่อนการเลือกตั้งครั้งหน้า การเมืองไทยจะเข้าสู่ภาวะถดถอย ไร้จินตนาการมากขึ้น เว้นแต่จะมีเงื่อนไขว่าการเมืองบนท้องถนนจะเกิดขึ้น และส่งผลต่อการเลือกตั้งไปทางหนึ่งทางใด ซึ่งตรงนี้ก็ยังต้องจับตากันดูอยู่อย่างตั้งใจ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ